สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ เมื่อคืนฝนตกมากเลยค่ะที่บ้านค่ะอำเภอท่าตูมนะคะ จังหวัดสุรินทร์ตกเยอะจริงๆเลยค่ะ พอดีก็ ดีกว่าชาวนานะคะ ที่หว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว เช้านี้เรามาชมผ้าไหมกันดีกว่านะคะ คลิปนี้1ผืนนะคะ เป็นลายแมงมุมค่ะ ลายแมงมุมนี้จะเป็นพื้นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็ ตัวลายนะคะ จะออกเป็นสีแดงส้มนะคะ มีเชิงบนกับเชิงล่างสวยงามค่ะ งดงามลายนี้จะคมชัดจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นผ้าหนาด้วยค่ะ แต่ว่าไหมที่ใช้เนี่ยจะเป็นไหมจุนที่คัดเกรดออกมาดีนะคะ ไม่ใช่ไหมจุนที่แบบว่าเกรดต่ำอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไหมจุนเรามีหลายเกรดใช่ไหมคะ สวยไหมคะพี่ๆคะอยู่ในตัวหุ่นแบบนี้ชอบไหมคะ ชอบก็รีบจองเลยนะคะพี่ๆ วันนี้อากาศก็ครึ้มค่ะ ก็ ไม่แน่อาจจะถูกใจสำหรับลายนี้นะคะ จองไว้เลยนะคะพี่ๆจ๋า ขอบคุณมากๆค่ะที่ชมคลิปนะคะ เราจะมีการอาบน้ำยานะคะ เย็บเก็บริมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ผ้าเนี่ยจะมีความนิ่มพริ้วมากๆเลยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ รีบจองเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปวันนี้ที่ช่วยรับชมให้นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ